จะมาแนะนำคำสั่ง Array ในโปรแกรม GstarCAD นะครับ การใช้งานง่ายมากนะครับ เพียงแค่ใช้ตัวย่อ short key AR เหมือนโปรแกรม AutoCAD เลย นะครับ เสร็จแล้วเราเลือกนะครับ วันนี้จะมาเสนอในส่วนของตัว Rectangle Array นะครับ วิธีการใช้งานก็คือให้เรากำหนดในส่วนของทั้งแถวแนวตั้งแล้วก็แถวแนวนอนนะครับ ตัวอย่างอันนี้ผมเป็นแนวนอน 4 แถว แนวตั้งทั้งหมด 8 แถวนะครับ ตัวโปรแกรมสามารถเลือกนะครับ select object แล้วก็ทำการคลิกเลือกวัตถุที่ต้องการได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของตัว row offset แล้วก็ column offset เป็นการตั้งค่านะครับ ในส่วนของระยะห่างตาม preview บริเวณนี้นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ เพื่อกำหนดระยะห่างโดยการคลิกลากมาแบบนี้ก็ได้เนาะเขาจะทำการวัดระยะให้เราแบบนี้นะครับ ตัวอย่างประมาณนี้สมมติผมบอกเปลี่ยนเป็น 12 ทั้งคู่นะครับ หลังจากนั้นเราไป preview จะโชว์ข้อความขึ้นอาจจะโชว์ในส่วนของตัว object แบบนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าต้องการหรือว่าพอใจแล้วกด enter ได้เลย เรียบร้อยครับผม อันนี้เป็นในส่วนของตัวคำสั่ง array ครับ